โหเกมอะไรน่าเล่นจังอ่ะโหลดจากไหนอ่ะ
จิรา
โหลดได้จากไหนนะ
จิรา
ไม่เสียตังค์เล่นฟรีใช่ไหม
จิราก็เออสิวะเล่นฟรี
Let's roll สวัสดีครับ ผมมาสเตอร์เชในรายการจีราวิกลี่และวันนี้มาอยู่กับน้องทาโกะเช่นเคย วันนี้เขาจะเล่นเกมอะไรนั้นไปรับชมกันเลย
วันนี้จีเราสัปดาห์นี้มีอะไรให้เล่นบ้างไหมเนี่ยเร็ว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 โอ้เร็ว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  โอ้น่าสนใจเยอะแยะเลย โอ้น่ารักจัง เล่น
ก่อนอื่นต้องบอกกันว่าเกม Puppet King นั้นเป็นแนว action roguelite แต่เป็นจำพวก arcade เกมจะเป็นยังไงนั้นไปรับชมกันเลยขอรับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Puppet Kings <laughs> เกมนี้มาจากแพลตฟอร์ม G ดาวนะจ๊ะ เห็นตัวน่ารักตาเดียวแล้วแบบมันน่ารักจริงๆ เห็นแล้วมันอดใจไม่ไหว <laughs> ก็เลยต้องมาลองเล่นซะหน่อย มาเรามากดเริ่มเกมกันเลยดีกว่า เอ่ออะไรเริ่มเกม อ๋อ อ๋อ อันนี้คือวิธีการเล่นถูกไหม และยังไงต่อ ยังไงต่อ อ่าน อ่านไม่ออก อ่านไม่ออกเลยภาษา ภาษาจีนใช่ไหม อ่านภาษาจีนไม่ออก <laughs> อ่านไม่ออกเลยแม้แต่นิดเดียว อันนี้คือเหมือนอารมณ์แบบเกม เกมอะไรนะ <laughs> นึกชื่อไม่ออกแต่นึกภาพออก เดี๋ยวแปะรูปเอาแล้วกัน
โอ้เก่าจังเกมนี้
โอเค ก็น่าจะเก็ตกันแล้วว่าสไตล์เกมมันเป็นแบบไหนอะเนาะ เออเหมือนจะมีลูกแก้วไม่เหมือนกันเลย แต่ละลูก อ่านไม่ออกอะระเบิดไหมคล้ายๆพลุ ยังไงก็ช่างมันเถอะ แต่ที่รู้สีแดงเนี่ย อันนี้คือน้ำยาพลังชีวิตแน่นอน <laughs> เราเริ่มเกมกันเลยดีกว่าปะ มีให้เลือกสามอัน เอาตะลุงนี่มาก่อนแล้วกันเนาะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วได้มีอาณาจักรแห่งหนึ่งถูกรุกรานโดย monster นั่นก็คือ
สวัสดี ข้าคือบอสใหญ่ของที่นี่วะ เอ้ย ทำลายซะ เอาล่ะ มาถึงก็งานยากเลย เอาไงเลยทีเนี้ย เอ่อ อุ๊ย มี มีเวลาจับด้วย โอ้โอ้อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ โอเค โอเค อ๋อ get ละ get ละ อ๋อ มี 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 barrier ให้ มี barrier ให้ เอาจริงเกม เกมอย่างนี้เนี่ย เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ก็เล่นได้นะ เกมไม่ยากเลยอะ แค่เขาเรียกว่าอะไร โอ้ เอาเลยลูก เออ นั่นแหละ
เอาจริงๆเกมนี้ก็น้องๆหนูๆก็เล่นได้หมดแหละ ดูท่าจะย้อนรอยเกมสมัยก่อนมากเลย แค่เลื่อนเมาส์ไปมายิงให้โดนแค่นั้นก็เพียงพอ
บอสมาแล้วอย่างนั้นเหรอ งั้นเราไฟเลย เอออ๋อมันหัว
กัมปะเตกัมปะเต
พยายามเข้า ลุง ลุงพยายามเออ ใช้เวลาไปทั้งหมดหนึ่งนาทีห้าสิบเจ็ดจุดสองแปดวินาที เอ่อ เรากำลังจะไปกอบกู้เมืองของเรากัน
ลุงครับอันนั้นมันตัวอะไร
ลุงที่พูดถึงนี่ลุงพีใช่ไหม อย่างที่เห็นเกมผสมผสานความเป็น action roguelite และก็ arcade มีด่านให้ปลดล็อกเพื่อผจญภัยต่อไป
ลุงก็ไม่รู้เหมือนกันลูก ไฟมาเลยแล้วกัน โอ้ มันมีหมุน มันมีหมุนหมุน
คุณลุงพยายามเข้านะครับ
ลุงจะพยายามแล้วลูก ยัตตา
เอาจริงๆนะคุณผู้ชมไปโหลดมาเล่นเถอะด้วยเจ้าทาโกเล่นนะมันไม่ได้อะไรหรอกมันเอาแต่อาอีอาอาเพราะฉะนั้นไปฟังมันบ่นดูซิ
หลังจากที่ได้เล่นอ่า Puppet King แล้วเนี่ย รู้สึกว่าค่อนข้างสนุกนะ เด็กน้อยเล่นได้ ใครก็เล่นได้ คนแก่คนเฒ่าคนแก่ก็ยังเล่นได้เลยนะ
ทำไมแกย้ำว่าคนแก่บ่อยจังเลยวะเนี่ย
เออเป็นเกมที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะ อันนี้ยังเป็นแค่แบบตัวที่เขามาทดลองให้เล่นในแพลตฟอร์ม G-Round ถ้าใครอยากเล่นอย่าลืมไปโหลดได้ที่แพลตฟอร์ม G-Round นะจ๊ะ มีเกมให้เล่นมากมายหลากหลายรูปแบบเลยสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย
จบกันไปแล้วสำหรับช่วงไฮไลท์และบรรยายความรู้สึกหลังจากเล่นเกมแน่นอนว่าคลิปอาจจะสั้นเพราะมันเป็นแค่น้ำจิ้มเมนูหลักจริงๆคุณผู้ชมต้องไปโหลดมาเล่นและชวนเพื่อนลองเล่นด้วยนะสำหรับวันนี้กระผมบัสเตอร์เช่หรือน้องเว้นเขียวคงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็อย่าลืมเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมด้วยบ๊ายบาย
ก่อนที่เราจะจากกันไป คุณผู้ชมเองก็มีสิทธิ์ในการช่วยพัฒนาเกมเหล่านี้ได้ฟรีๆ เกมไหนว่าดีก็ดี แต่หากพบจุดที่กวนใจหรือบั๊กก็ต้องรีบแจ้งไปทางผู้พัฒนาให้รับทราบ
เกมดีมากเลยครับแต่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 แก้ไขตรงนี้ด้วยนะครับ
ใช่แล้วทางนั้นจะได้ปรับปรุงแก้ไขก่อนที่จะวางจำหน่ายในอนาคต หากคุณผู้ชมสนใจลุงพีแนบลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ